The Triad Podcast.
สวัสดีครับ พวกเรา TriadPodcast นะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาล้วงลึกถกเถียงและเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของการคุย ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสมคบคิด สิ่งที่เหนือธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่พวกเราเกินจะคาดเดานะครับ วันนี้ก็เป็น EP แรกนะฮะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยกับผมมีชื่อว่าอาโนนะครับ คนต่อไปคนใส่แว่นทั้งสองคนเลย คนแรกก่อนคือคนกลางเชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมสินครับผม
ออมสินนะครับ <laughs> พี่ออมสิน คนต่อไปครับ พ
ผมนี่ครับ
ี่โฟนิกนะครับ
<chuckles>
ที่มาของช่องเราคือไงโน
ก็เกิดจากเจ๊งจากการทำร้านย่างหมู
อืม
แล้วก็สัญญากันว่าเฮ้ยเราจะไม่ยุบนะ ไม่ยุบในที่นี้หมายถึงว่าไม่ยุบในการรวมกลุ่มในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่จำเป็นที่ว่าไม่ยุบ อนาคตอาจจะไปทำร้านย่างหมูเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็เฮ้ยมีงานมีการทำกันค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นโลเป็นพายกันแล้ว
อืม
ช่วงนั้นเพิ่งจบใหม่ๆที่ช่วงย่างหมู เพราะฉะนั้นเราก็เลย แต่ปัญหาของเราเนี่ยคือการแยกอยู่หมายถึงว่า อย่างพี่โฟนิกเนี่ยเขาก็จะไป
อยู่คนละที่กัน
สมุทรปราการพี่ออมสินก็อยู่อ่อนนุชส่วนน้องอโนก็ยังอยู่ที่รังสิตอยู่นะครับ ก็เลยคิดกันว่าเราจะทำยังไงถึงที่เราจะได้มารวมกันในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งพอดีเราก็เล่นเกม แล้วก็คุยกันเยอะหลาย ๆ เรื่องก็เลยเกิด พี่ออมสินก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเราทำเกี่ยวกับพอดแคสต์เกี่ยวกับการพูดคุยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองกันดูนะฮะ
ซึ่งจริงๆเราอ่ะเคยทำกันไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นแบบยังเด็กอยู่อายุ20แม่งคือ
ก็เลยเกิด ตอนนั้นเป็นช่องเก่า ยังจะต่อยกันอยู่
เขา ใช่ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเหมือนเรามานั่งเถียงกันซะมากกว่าไม่ค่อยได้แบบไม่ได้ฟังหรือว่าแชร์อะไรมากมายแต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วอ่ะ
เถียง มีแบบจะวางมวยกันอะไรอย่างนี้ด้วย
ตอนเนี้ย อันนี้พวกเราก็ประมาณอายุ25นะครับทัศนคติหรือการรับฟังคนอื่นมันก็ดีขึ้นแล้วก็องค์ความรู้หรือว่าสิ่งที่เราชอบคุยกันเนี่ยมันก็ดูเป็นในแนวทางที่น่าจะเอามาแชร์ให้คนอื่นได้แล้วก็น่าจะมีประโยชน์
เป็นแนวทางที่เปิดรับต่อความคิดมากขึ้นนะครับ
แต่ความตั้งใจก็คืออยากให้ผู้ฟังนะครับที่ฟังเรา3คนเนี่ย ได้ประโยชน์หรือได้อะไรกลับไป สักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น บันเทิงหรือความรู้นะครับ <coughs> เราก็จะพยายามพัฒนาคุณภาพให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ก็เป็นคลิปแรกนะฮะตื่นเต้นกันพอสมควร แต่ก่อนหน้านี้พวกเราก็มีทำมาก่อนแล้วนะ
ใช่
แต่เรายังไม่บอกดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขิน
งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหนึ่งใน EP ที่เราจะมาคุยกัน
เราจะมาถกกันแน่นอน แต่วันนี้คลิปแรกที่เราตั้งใจมาเนี่ย จะเป็นทฤษฎีสมคบคิดคนละ1เรื่อง
เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนว่า ทฤษฎีสมคบคิดมันคืออะไรเขาบอกไว้ว่าทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยก็คือแบบเรื่องเล่าหรือว่า ความคิดกระทู้หนึ่งที่มันเหลือเชื่อมีเนื้อหาที่มันขัดแย้งกับข้อมูลข่าวสารในกระแสหลักอย่างเช่นมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งดำเนินขึ้นเกิดขึ้นไปแล้ว และอยู่ดีอ่ะก็จะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะว่าเฮ้ยมันจริงเหรอวะเฮ้ยหรือว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแง่มุมอื่นที่แบบมันดูเพ้อเจ้อแต่ว่าพอเอาหลักฐานมารวมๆกันแล้วมันดูเป็นไปได้แต่มันก็ยังไม่ถูก ตัดสินหรือว่าได้คำตอบว่าทฤษฎีนั้นนะหรือว่าเรื่องนั้นที่คนพูดเป็นเรื่องจริงก็เลยจะเรียกไปว่าทฤษฎีสมคบคิด
ทฤษฎีสมคบคิด
ซึ่ง
คือไอ้ทฤษฎีสมคบคิดอะถ้าลองสังเกตดูเราจะเห็นจากที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นทางอเมริกาเนาะถูกไหมที่เราเห็นกันบ่อยๆที่มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ดีเลย
น่ะเพราะว่าไอ้ช่วงยุคสงครามเย็นน่ะหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอะมันสร้างข่าว ปลอมหรือข่าวที่ว่าเป็นข้อมูลที่ว่าเป็นข้อมูลเท็จขึ้นมาเพื่อหลอกประชาชน
อืม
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 เก็ตไหม
อืม
มันก็เลยเกิดไอ้ทฤษฎีสมคบคิด Illuminati New World Order อะไรเต็มไปหมดเลยถ้าเราสังเกตดูทางฝั่งเอเชียอย่างเงี้ยเรามักจะไม่ค่อยเห็นถูกไหม
อืม
อืม
บ้านเราหรือ ญี่ปุ่นหรือจีนอย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยเห็นไอ้ทฤษฎีสมคบคิด
อืม
ต่างๆพวกนี้
ก็จริง
เรามักจะเห็นที่อเมริกาเป็นหลักเพราะว่าอเมริกาประชาชนน่ะเขาไม่ค่อยมีความมั่นคงหรือเชื่อถือในตัวของรัฐบาลเพราะว่า
เออใช่
เพราะอเมริกามันเก็บความลับเยอะเพนตากอน เรื่องเอเลี่ยนเรื่องอะไรต่างๆที่ว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดคนก็เลยคิดๆๆกันไปว่ารัฐบาลน่ะหลอกตัวเอง
ขยายความตรงที่นิกพูดว่าทำไมคนถึงไม่เชื่อใจรัฐบาลคือรัฐบาลอ่ะมีข่าวเสียหายเยอะแต่แบบว่าจะชอบมีวิจัยลับๆแล้วก็พอถูกเปิดเผย
อืม ใช่
คนก็จะรู้สึกว่าอ้าวมึงเคยหลอกกูแล้วนี่ เรื่องอื่นอ่ะอย่างนาซาก็โดนเรื่องไปเหยียบดวงจันทร์
ใช่
คนไม่เชื่อเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย รัฐบาลเคยหลอกแล้วไงเรื่องแบบอาจจะจำไม่ได้ว่ามันกี่เรื่องนะมันจะมีเรื่องหลอกมาแล้วที่เขาหลอกประชาชนประชาชนก็จะตีไปอีกว่าอ่ะมึงเหยียบดวงจันทร์มันก็หลอกกูอีกเดี๋ยวอันนี้จะอยู่ในส่วนของนิกรู้สึกว่าอันนั้นน่ะก็เคย เกิดขึ้นและถูกจับได้ถูกไหม
ใช่ อย่างเรื่องของผมเนี่ยก็มันก็จะเรื่องของผมมันจะเป็นในช่วงที่โครงการนั้นน่ะมันเกิดขึ้นมันเคยถูกมองเป็นทฤษฎีสมคบคิดพอหลังจากจบโครงการนั้นปุ๊บ รัฐบาลโดนแฉปุ๊บคนก็เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยไอ้ทฤษฎีสมคบคิดเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาจริงๆรัฐบาลทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ตัวประชาชนของสหรัฐอเมริกาเขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเชื่อถือในข้อมูลที่รัฐให้
โอเคแล้วกลับมาที่ทฤษฎีสมคบคิดคืออะไรมันคือทฤษฎีที่คนเชื่อถือ ไม่น้อยเลยนะก็คือเยอะส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังขัดใจตรงที่ว่าแม้จะมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แบบว่าออกมาชี้แจงออกมาให้ข้อมูลหลักฐานสู้กันแล้วมันก็ยังมีคนแบบส่วนหนึ่งที่ กูก็ยังเชื่อในแนวคิดทฤษฎีสมคบคิดอยู่ดีแบบซึ่ง
ใช่เยอะ
มีเหตุผลนะ
เยอะ
มันเขามีวิจัยด้วยถามว่าทำไมผู้คนจำนวนมากจึงปักใจเชื่อทฤษฎีสมคบคิด
อืม
ที่ไม่เว้นแม้แต่
อืม
คนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาสูงมันจะมีการทดลองวิจัยของด็อกเตอร์คนหนึ่งชื่อกินคาไซมาเนียกเป็นนักวิจัยด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียเขาทำการทดลอง4ครั้งนะแต่ละครั้งเนี่ยจะเอาอาสาสมัครมาจำนวนเยอะขึ้นครั้งแรกเนี่ย365คนแล้วก็เพิ่มเป็น400
โอ้ย สำเนียงโคตรเท่
400กว่าคนอะไรขึ้นไปใช่ไหมเขาก็ให้ข้อมูลว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงชาวโปแลนด์มาตอบแบบสอบถามออนไลน์เกี่ยวกับอารมณ์บุคลิกภาพของตัวเองรวมทั้งความคิดเห็นที่มีต่อทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่มีผู้เผยแพร่ออกไประหว่างการระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 ผลสรุปมันออกมาได้ว่าคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดได้ง่ายคือคนที่มีบุคลิกภาพทางอารมณ์แบบ ขี้โมโหเขาพบว่าการถูกยั่วยุปลุกปั่นให้มีอารมณ์โกรธสามารถทำให้ผู้ที่มีบุคลิกแบบขี้โมโหเจ้าโทสะในระดับสูงนะรับฟังและปักใจเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดได้ง่ายกว่าคนทั่วไปถ้าเทียบกันแล้ว เรื่องทฤษฎีสมคบคิดที่มีเยอะในอเมริกาเพราะว่าประชากรในอเมริกาก็มีจำนวนเยอะและเขาก็คงมีความอัดอั้นโกรธรัฐบาลเสริมเข้าไปอีกกลายเป็นบุคลิกภาพที่แฝงอยู่ในจิตใจแบบว่าเป็นคนขี้โมโหยิ่งทำให้คนเหล่านั้นนะเชื่อทฤษฎีสมคบคิดง่ายขึ้นเข้าไปอีกและมันก็ทำให้สิ่งนั้นนะแข็งแรงขึ้นมาก็เหมือนความเชื่อหนึ่งที่เราอาจจะไม่เชื่อแต่มีคนเชื่อเยอะๆเยอะๆเยอะๆจนความเชื่อนั้นมันแบบกลายเป็นอะไรที่มีพลังมากๆขึ้นมาทฤษฎีสมคบคิดก็คงคล้ายๆกันซึ่งไอการทดลองไอวิจัยที่กล่าวมาเมื่อกี้มันก็ไม่นานนะก็คือยุคโควิดที่เขา
อืม
พูดถึงยุคโควิดอะ
อืม
มันแบบว่าอันนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดไหมที่อเมริกาในตอนที่แจกวัคซีนอะจะมีรัฐพวกรัฐทางใต้อะเขาจะไม่รับวัคซีนอะเคยได้ยินข่าวไหมเพราะเขากลัวว่าวัคซีนจะทำให้เขาเป็นหมันน่ะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
เคยได้ยินไหมนี่เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
เออ
อืมไม่เคยได้ยินแต่เคยได้ยินไอ้ที่ว่าเขาไม่ฉีดวัคซีนตอนแรกเกิดอะเพราะมันจะทำให้คนป่วยอะ
อืม
อันนี้น่าจะเคยได้ยินกันหมดใช่ไหมมันน่าเหมือนกันเนาะที่ว่าจะมีกลุ่มหนึ่งจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่ากลุ่มอะไรที่พ่อแม่จะไม่ให้เด็กหรือลูกของเขาอะ
อืมๆ อืม
ไปฉีดมันจะมียาโปลิโอหรือว่ายาวัคซีนอะไรต่างๆที่พวกเราก็จะได้ฉีดอะเขาจะไม่ให้ฉีดเพราะเขาเชื่อว่ายาพวกเนี้ยมันจะทำให้เด็กอะสุดท้ายแล้วก็ต้องไปพึ่ง
อืม อืม
โรงพยาบาล
ใช่
มนุษย์มีร่างกายที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่านี้ในตอนที่ไม่มีวัคซีนตัวนี้เข้ามาวัคซีนกันโปลิโอบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
อืมคล้ายๆกัน
อืม
มีความรู้สึก
คล้ายๆกันซึ่งโดยกลไกมันน่ะโดยกลไกของมันก็เหมือนกับทฤษฎีสมคบคิดนั่นแหละมีเหตุผลมาให้ผู้คนเชื่อถือแต่เหตุผลนั้นน่ะขาดหลักประกันถูกไหมทฤษฎีสมคบคิดอะขาดหลักฐานที่ดีเนี่ยถ้าองค์ประกอบทั้งหมดรวมกันมันก็จะกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมา
อืม โดยกลไก ขาดหลักฐาน
แล้วมันต่างจาก fake news ยังไงคำว่าทฤษฎีสมคบคิด
Fake News มันจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นลวงไปหมดจนถึงคำตอบสุดท้ายหมายถึงว่าปลายทางก็จะลวงแต่สมคบคิดจะดูเหมือนว่าขาดหลักฐานแต่ปลายทางอ่ะ มันมีสิ่งที่ เขาเรียก เขาบอกว่ามันจะเป็นหมายถึงเช่น อย่างเรื่องวัคซีนเมื่อกี้ เขาไม่มีหลักฐานนะว่าในวัคซีนนั้นน่ะมันมียาตัวไหนมันมีอะไรฉีดเข้าไปแต่เขาบอกว่ามันจะทำให้คนอ่อนแอและคนเป็นโรคมากขึ้นซึ่งมันก็ไปผนวกกับคนสมัยโบราณน่ะ
อืม
โบราณก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้โบราณถึงขนาดดึกดำบรรพ์ยุคหินนะ
อืม
เขา
อืม
แข็งแรงกว่าจริงๆด้วยโรคอะไรต่างๆประชากรเด็กที่เกิดมาเป็นโปลิโอเป็นนู่นเป็นนี่หรือหลังจากได้รับคนยุคคนแบบว่าทวดเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะมีสุขภาพที่ดีเป็นไข้อะไรก็คือจะ ไม่บ่อยเท่ากับเด็กยุคปัจจุบัน ซึ่งกำลังจะบอกว่าปลายทางอ่ะมันมีสิ่งที่เขาบอกอยู่ถูกแต่ระหว่างทางอ่ะ มันขาดหลักฐาน แต่ปลายทางของเขาก็มีทั้งถูกแล้วก็ผิดอย่างที่เขาบอกซึ่งมันมีแต่ถ้า
อืม
fake news อ่ะมันจะเป็นกุเรื่องขึ้นมาโดยที่ปลายทางก็ผิดผิดตั้งแต่ต้นยันปลายทางนึกออกไหม
อืม
ไม่ได้มีซ้ายหรือขวาให้ชั่งน้ำหนักอ่ะ
อืม
อย่างเช่นกุขึ้นมาว่าผู้หญิงคนนี้ท้องสมมติเรื่องดาราก็แล้วกัน กุขึ้นมาว่าคนนี้ตายเห็นไหม แม่งโคตร fake news เลยแต่เขายังไม่ตายอ่ะ คิดว่าอย่างนี้นะ
ว่าทฤษฎีสมคบคิดอะกลไกมันซับซ้อนกว่าอย่างที่โนบอกทฤษฎีสมคบคิดอะมันจะอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เอาเหตุการณ์นั้นน่ะมาดัดแปลงด้วยเหตุผลที่มันน่าเชื่อถือ Fake News มันไม่ได้อ้างอิงกับเหตุการณ์ใดๆการที่ไปแย้งข่าวหรือเหตุการณ์ใดเนี่ยมันไม่ค่อยมี Fake News น้ำหนักมันน้อยกว่าเพราะด้วยกลไกของอืม
อืม
แต่มันเหมือนอารมณ์ไอ้นี่เหมือนกันนะ fake news มันเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ได้ว่ามึง fake อ่ะแต่ถ้าเกิดทฤษฎีสมคบคิดมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ออกมาไม่ได้แต่ปลายทางมันเกิดขึ้น คิดอย่างเงี้ย
อืมมันก็จะเหลื่อมๆกันนั่นแหละคนที่ทำ Fake News ได้เก่งคนที่แบบว่า Propaganda ได้เก่งอะ ก็คือคนที่สามารถทำให้ Fake News นั้นน่ะมันกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดได้
ผมว่านะเขาสอบ
ทำให้คน รวมๆเชื่อ
ถ้าเรียนสายสามัญจะ แต่พวกคุณไม่ได้เรียนสายสามัญใช่ไหม สอบ แกดแพทอ่ะ
อืม
อืม
ความเชื่อมโยงอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะ เชื่อมโยงเก่งป่ะถ้าคนที่ทำเฟกไอทฤษฎีสมคบคิดมัน
อืม เออทำ Fake News เก่ง
จะมีความเชื่อมโยง แต่อาจจะบางจุดอาจจะ อ่อนหน่อยบางจุดแข็งจริงบางจุดอ่อน อะไรอย่างเงี้ย มันดูมีมูลกว่า
อืม ใช่ๆ